RMUTP Live ยินดีนำเสนอสาระน่ารู้และทันต่อเหตุการณ์ กับรายการ Side Story ทุกวันจันทร์และวันอังคารครับ ดำเนินรายการโดยท่านอาจารย์วิมลพันธ์อาภาเวศ รับฟังพร้อมกันได้นะครับที่เว็บไซต์ onlive.rmutp.ac.th ครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังต้อนรับเข้าสู่รายการ Side Story กับดิฉันวิมลพันธ์อภเวชเช่นเคยนะคะทุกวันจันทร์และวันอังคารค่ะทางสถานีวิทยุออนไลน์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร RMUTP Live ค่ะรับฟังผ่านทาง YouTube และ Facebook RMUTP Live นะคะสามารถเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามพูดคุยทักทายเสนอแนะรายการกันได้ค่ะคุณฟังกำลังติดตามรับฟังรายการ Side Story ค่ะในช่วงแรกเป็น Daily Story นะคะช่วงนี้ชวนมาฟังเรื่องของประโยชน์ของควินัวแล้วก็ผลข้างเคียงในการรับประทานควินัวมากเกินไปกันนะคะส่วนช่วงที่2เป็น New Story ค่ะมาติดตามข่าวจากกองทัพบกของสหรัฐที่บอกว่าการล็อกดาวน์โควิดทำทหารอเมริกันอ้วนขึ้นกันค่ะรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นติดตามรับฟังนะคะ คุณฟังคะในช่วงแรกเป็น Daily Story นะคะช่วงนี้ มีประโยชน์ของควินัวแล้วก็ผลข้างเคียงในการรับประทานควินัวมากเกินไปมาฝากกันนะคะคุณฟังท่านไหนที่เป็นสายกินคลีนหรือรักสุขภาพต้องรู้จักกับธัญพืชที่ชื่อว่าควินัวกันอย่างแน่นอนใช่ไหมคะแต่ถ้าใครยังงงๆนะคะว่าควินัวนั้นคืออะไรหน้าตาเป็นอย่างไรแล้วก็มีประโยชน์อย่างไรช่วงนี้จะพามารู้จักกับ superfood สุดฮอตที่ว่านี้กันเลยนะคะ คุณฟังคะควินัวนั้นคือธัญพืชเทียมที่หน้าตาคล้ายพืชตระกูลถั่วมีถิ่นกำเนิดจากพื้นที่ของชาวอินคาชนเผ่าพื้นเมืองโบราณแถบอเมริกาใต้นะคะที่เรียกว่า เป็นธัญพืชเทียมเพราะจริงๆแล้วควินัวไม่ใช่ธัญพืชแต่เป็นพืชตระกูลเดียวกับหัวบีดผักโขมทัมเบิลวีดแล้วก็สวีทชาร์ตนะคะแต่ถึงแม้ว่า จะเป็นธัญพืชเทียมแต่ก็มีประโยชน์มากมายจนได้ชื่อว่าเป็น superfood ไปด้วยนะคะสำหรับวิธีทานควินัวนั้นให้นำมาแช่น้ำ10 นาทีจากนั้นก็นำไปต้มอีกครั้งนะคะ ให้ควินัวสุกลักษณะก็จะเหมือนข้าวสั้นๆ ขาวๆเหลืองๆเมื่อสุกแล้วก็จะนิ่มๆกรุบๆนะคะมีความหนึบเล็กน้อยระหว่างต้มสามารถเติมน้ำมันมะกอกหรือเกลือเล็กน้อยเพื่อเพิ่มรสชาติได้ค่ะควินัวสุกนั้นสามารถทานแทนข้าวได้นะคะหรือใครจะนำไปทำเป็นโจ๊กข้าวผัดซูชิใส่ในสลัดทอดมันหรือแม้กระทั่งใส่ในของหวานอย่างมัมฟินคัพเค้กก็ได้เช่นกันค่ะ ได้รู้จักกับควินัวกันไปแล้วมาดูประโยชน์ของควินัวกันบ้างนะคะว่าประโยชน์ข้อแรกเลยนะคะคือมีโปรตีนสูงสำหรับสายสุขภาพที่กินเจหรือกินมังสวิรัติสามารถเลือกกินควินัวเพื่อเสริมโปรตีนให้กับร่างกายแทนเนื้อสัตว์ได้แถมควินัวนั้น ก็ยังไม่มีกลูเตนด้วยนะคะในอาหารจำพวกแป้งหลายอย่างมักจะมีโปรตีนที่เรียกว่ากลูเตนรวมอยู่ด้วยหลายคนมีอาการแพ้กลูเตนแต่สำหรับควินัวนั้นก็เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่แพ้กลูเตนเพราะว่าเป็นโปรตีนที่ดีต่อร่างกายปราศจากกลูเตนนั่นเองค่ะและก็ด้วยโปรตีนที่มีอยู่มากในควินัวนะคะก็เป็นปัจจัยสำคัญที่มีผลต่อการลดน้ำหนักช่วยกระตุ้นกระบวนการเผาผลาญในร่างกายลดความหิวเพราะว่ากินแล้วอิ่มอยู่ท้องนะคะและอาจจะช่วยป้องกันการเกิดโรคอ้วนและก็โรคอื่นๆที่เกี่ยวข้องได้อีกด้วยค่ะ คุณฟังค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะควินัวก็ยังสามารถลดไขมันในเลือดได้ด้วยค่ะมีงานวิจัยพบว่าการรับประทานควินัววันละ50 กรัมติดต่อกันนาน 6 สัปดาห์อาจช่วยลดระดับไขมันคอเลสเตอรอลรวมคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดีแล้วก็ไขมันไตรกลีเซอไรด์ด้วยค่ะอย่างไรก็ตามนะคะระดับไขมันต่างๆลดลงเพียงเล็กน้อยเท่านั้นและการรับประทานควินัวนั้นอาจจะไปลดระดับของไขมันคอเลสเตอรอลชนิดที่ดีอีกด้วยค่ะดังนั้นควรจำกัดปริมาณกับ การกินไม่ให้มากเกินไปนะคะควินัวนั้นเป็นธัญพืชที่มีกากใยอาหารสูงช่วยส่งเสริมการทำงานของระบบขับถ่ายให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพลดอาการท้องผูกได้ค่ะมีงานวิจัยนะคะพบว่าควินัวนั้นสามารถลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคเบาหวานประเภท 2 จากคุณสมบัติที่ช่วยควบคุม น้ำตาลในเลือดได้ค่ะคุณฟังคะควินัวนั้นถือว่าเป็นอีกหนึ่งซูเปอร์ฟู้ดที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงจึงช่วยต่อต้านการอักเสบในร่างกายได้ค่ะมีงานวิจัยชิ้นหนึ่งค่ะกล่าวว่าสารซาโปนินในควินัวนั้นมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระและอาจช่วยยับยั้งการผลิตสารที่ก่อให้เกิดการอักเสบของเซลล์ในร่างกายได้ถึง 85-90% และในปัจจุบันแม้ว่าจะยังไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์อย่างชัดเจนนะคะว่าควินัวนั้นส่งผลเสียต่อร่างกายบ้างหรือไม่ แต่การรับประทานในปริมาณมากเกินไปนะคะอาจส่งผลเสียต่อร่างกายในแง่ของการได้รับสารไฟเตตมากเกินไปค่ะโดยสารไฟเตตในควินัวนั้นอาจจะยับยั้งการดูดซึมแร่ธาตุสำคัญบางชนิดอย่างธาตุเหล็กและก็สังกะสีได้นอกจากนี้นะคะการรับประทานควินัวนั้นอาจจะมีส่วนทำให้แร่ธาตุต่างๆรวมตัวกันจนเกิดเป็นนิ่วในไตได้ค่ะสำหรับหญิงตั้งครรภ์และก็หญิงที่ให้นมบุตรก็ยังไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ระบุถึงด้านความปลอดภัยต่อสุขภาพได้อย่างแน่ชัดนะคะดังนั้นผู้ที่กำลังตั้งครรภ์หรือให้นมบุตรก็ควรรับประทานธัญพืชชนิดนี้ด้วยความระมัดระวังส่วนคนที่มีอาการภูมิแพ้หากว่ากินแล้วมีอาการแพ้เช่นริมฝีปากบวม ลิ้นบวมผื่นขึ้น และอาจจะมีความเป็นไปได้นะคะว่าจะแพ้ควินัวหรือแพ้สารเคมีที่อาจตกค้างอยู่ในควินัวนะคะดังนั้นจึงควรหยุดรับประทานแล้วก็ปรึกษาแพทย์ส่วนใครที่สามารถรับประทานได้หากได้ลองกินแล้วรับรองนะคะจะต้องติดใจในประโยชน์มหาศาลอย่างแน่นอนค่ะค่ะเดี๋ยวนี้ก็หาซื้อได้ง่ายมากขึ้นตามซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปนะคะก็มีขายหรือใครมีสูตรทำควินัวอร่อยอร่อยก็อย่าลืมแบ่งปันกันบ้างนะคะ เข้าสู่ช่วงที่2ของรายการกับช่วงของ News Story นะคะมาติดตามข่าวจากกองทัพบกสหรัฐที่บอกว่าการล็อกดาวน์โควิดทำทหารอเมริกันอ้วนขึ้นกันค่ะคุณฟังคะผลพวงจากการล็อกดาวน์ช่วงของการระบาดของโควิด -19 นั้นได้ทำให้น้ำหนักตัวของเหล่าทหารอเมริกันพุ่งสูงขึ้นและการศึกษาล่าสุดชี้ว่า 25% ของกำลังพลอเมริกันเผชิญกับภาวะโรคอ้วนแล้วสิบโทดาเนียล มูริโลแห่งกองทัพบกสหรัฐวัย 27 ปีเปิดเผยนะคะว่าในช่วงของการระบาดของโควิด -19 น้ำหนักของเขาเพิ่มขึ้นถึง 14 กิโลกรัมและตอนนี้เขาต้องการกลับมามีหุ่นที่ดีอีกครั้งในช่วง ล็อกดาวน์ระยะแรกของการเกิดโรคระบาดนะคะสิบโทมูรินโลต้องทำงานผ่านหน้าจออย่างไม่มีเวลาสิ้นสุดความเครียดที่เพิ่มมากขึ้นส่งผลต่อการรับประทานอาหารอย่างเช่น เลือกทานคุกกี้และขนมขบเคี้ยวที่อยู่ใกล้มือ สถานที่ออกกำลังกายต้องปิดตัวลงช่วงโควิดตารางการออกกำลังกายของเขาไม่เหมือนเดิมนะคะแล้วก็ แรงจูงใจที่จะออกกำลังกายด้วยตนเองก็มีน้อยลงไปค่ะสิบโทมูริโลนั้นไม่ใช่ทหารเพียงนายเดียวนะคะที่ต้องเผชิญกับปัญหาน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นการวิจัยครั้งใหม่ยังพบอีกนะคะว่าโรคอ้วนในกองทัพสหรัฐอเมริกาเนื่องจากการระบาดใหญ่ปรับตัวสูงขึ้นเฉพาะในกองทัพบกทหารประจำการจำนวนเกือบ 10,000 นายถูกพบว่าเป็นโรคอ้วน ระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ปี 2019 ถึงเดือนมิถุนายน 2021 ทำให้กล่าวได้ว่าเกือบ1ใน4ของกำลังพลที่อยู่ในการศึกษานี้กำลังอยู่ในภาวะโรคอ้วนค่ะการเพิ่มขึ้นนี้ก็ยังพบได้ในกองทัพเรือสหรัฐแล้วก็นาวิกโยธินอีกด้วยนะคะเทรซี่ เปเรส โคมูสผู้อำนวยการศูนย์วิจัยบริการสุขภาพในเมืองเบเทสดารัฐแมริแลนด์หัวหน้าการวิจัยนี้ก็ชี้นะคะว่ากองทัพบกและหน่วยงานอื่นๆจำเป็นที่จะต้องมุ่งเน้นหาวิธีที่จะทำให้กำลังพลกลับมามีสมรรถภาพร่างกายที่สมบูรณ์ค่ะการวิจัยของรัฐบาลกลางสหรัฐแสดงให้เห็นว่าทหารที่มีน้ำหนักเกินและเป็นโรคอ้วนนั้นมีแนวโน้มที่จะได้รับบาดเจ็บอีกทั้งร่างกายยังไม่แข็งแรงพอสำหรับกิจกรรมที่ต้องใช้ความแข็งแกร่งด้านกายภาพรายงานยังระบุอีกนะคะว่าเนื่องจากปัญหาของกำลังพลที่มีน้ำหนักเพิ่มขึ้นในแต่ละปีทำให้กองทัพสูญเสียวันทำงานมากกว่า 650,000 วันแล้วก็ยังมีค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับโรคอ้วนมูลค่ามากกว่า 1,500 ล้านดอลลาร์ต่อปีสำหรับพลทหารที่ยังปฏิบัติหน้าที่ค่ะ อดีตทหารรวมถึงครอบครัวของพวกเขาด้วยนะคะโคมุสยังบอกอีกนะคะว่าจะต้องรอจนถึงปลายปีกว่าที่เราจะได้ข้อมูลที่ใหม่กว่านี้อย่างไรก็ดีค่ะยังไม่มีสัญญาณใดๆที่ชี้ว่าแนวโน้มดังกล่าวจะสิ้นสุดลงซึ่งตอกย้ำถึงความกังวลที่มีมาอย่างยาวนาน ด้านความพร้อมของกองกำลังสหรัฐนะคะพันเอกสตีฟ เชนีอดีตนาวิกโยธินสหรัฐผู้ร่วมเขียนรายงานล่าสุดก็กล่าวนะคะว่า ผู้นำกองทัพได้เตือนเกี่ยวกับผลกระทบของโรคอ้วนต่อกองทัพสหรัฐมานานกว่าทศวรรษแต่ผลกระทบจากโรคระบาดที่ยืดเยื้อเป็นการย้ำนะคะว่าจะต้องดำเนินการต่อปัญหานี้อย่างเร่งด่วนพันเอกเซนี่กล่าวในการสัมมนาทางเว็บไซต์เมื่อเดือนพฤศจิกายนที่จัดขึ้นโดยหน่วยงานคลังสมองที่ไม่แสวงหาผลกำไรโดยระบุนะคะว่าตัวเลขด้านปัญหาความอ้วนไม่ได้ปรับไปในทิศทางที่ดีขึ้นมีแต่จะแย่ลงแย่ลงเรื่อยๆนะคะในปีงบประมาณของปี 2021 กองทัพบกรับสมัครกำลังพลได้ต่ำกว่าเป้าหมายเป็นครั้งแรกโดยรับสมัครต่ำกว่าเป้าหมาย ไปถึง 15,000 นายนะคะหรือคิด1ใน4จากเป้าหมายเหตุผลก็เนื่องมาจาก3ใน4ของชาวอเมริกันอายุ 17 ถึง 24 ปีมีคุณสมบัติไม่เข้าข่ายที่จะสามารถปฏิบัติหน้าที่ในกองทัพได้ซึ่งหนึ่งในนั้นคือปัญหาน้ำหนักที่เกินกว่ามาตรฐานตามรายงานก็ชี้นะคะว่าปัญหาดังกล่าวเป็นสาเหตุใหญ่ที่สุดที่ทำให้1ใน10ของผู้สมัครที่มีโอกาสสมัครเข้ามาเป็นทหารไม่ผ่านเกณฑ์ การคัดเลือก โคมูสและก็ทีมของเธอก็ได้วิเคราะห์ข้อมูลทางการแพทย์สำหรับ ทหารของกองทัพบกที่ปฏิบัติหน้าที่จากฐานข้อมูลระบบสุขภาพทหารโดยดูจาก2ช่วงเวลาช่วงแรกคือก่อน เกิดโรคระบาดตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ 2019 ถึงเดือนมกราคม 2020 และช่วงที่2ระหว่างที่เกิดวิกฤตสาธารณสุขตั้งแต่เดือนกันยายน 2020 ถึงเดือนมิถุนายน 2021 ซึ่งไม่นับรวมทหารที่ไม่มีประวัติสุขภาพครบถ้วนและก็ผู้ที่ตั้งครรภ์ในช่วงก่อนหรือระหว่างการศึกษานักวิจัยก็พบว่าในข้อมูลของกลุ่มทหารเกือบ 200,000 นายเกือบ 27% ของทหารกลุ่มที่มีสุขภาพดีกลับถูกประเมินนะคะว่ามีน้ำหนักเกินหลังการเกิดโรคระบาดขณะที่เกือบ 16% ของผู้ที่เคยมีน้ำหนักเกินถูกจัดว่าเป็นโรคอ้วนและทหารที่ถูกระบุว่าเป็นโรคอ้วนประมาณ 18% ในช่วงก่อน เกิดโรคระบาดสัดส่วนดังกล่าวก็เติบโตขึ้นไปเป็น 23% ภายในปี 2021 ค่ะ นักวิจัยก็ได้ใช้มาตรฐาน BMI หรือดัชนีมวลกายซึ่งเป็นการคำนวณน้ำหนักและส่วนสูงเพื่อจัดหมวดหมู่สถานะของน้ำหนักแต่ละประเภทผู้ที่มีค่าดัชนีมวลกายระหว่าง 18.5 ถึง 25 ก็ถือว่ามีสุขภาพดีในขณะที่ค่าดัชนีมวลกายระหว่าง 25 ถึงน้อยกว่า 30 ถือว่ามีน้ำหนักเกินและค่าดัชนีมวลกายตั้งแต่ 30 ขึ้นไปจะถูกจัดว่าเป็นโรคอ้วนผู้เชี่ยวชาญบางคนยังอ้างนะคะว่าดัชนีมวลกายเป็นการวัดที่มีข้อบกพร่องเพราะไม่คำนึงถึงมวลกล้ามเนื้อหรือสถานะด้านสุขภาพพื้นฐานอย่างไรก็ดีนะคะดัชนีดังกล่าวยังเป็นเครื่องมือที่ใช้กันอย่างแพร่หลาย ในกรณีของสิบโท มูริโลค่าดัชนีมวลกายของเขาในช่วงโควิดระบาดสูงเกือบ 32 ซึ่งภายหลังจากที่เขาปรึกษานักโภชนาการของกองทัพแล้วก็ออกกำลังกายอย่างเคร่งครัดเป็นเวลาหลายเดือนปัจจุบันนี้นะคะสิบโทมูริโลก็มีค่าดัชนีมวลกายอยู่ที่ 27 ซึ่งเขาบอกว่ายังคงเป็นตัวเลขที่เกินเกณฑ์มาตรฐานของกระทรวงกลาโหม น้ำหนักที่เพิ่มขึ้นในช่วงที่เกิดโรคระบาดไม่ได้เป็นเพียงปัญหาที่เกิดกับทหารเท่านั้นการสำรวจผู้ใหญ่ชาวอเมริกันเมื่อปีที่แล้วก็พบนะคะว่าเกือบครึ่งหนึ่งนั้นมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นหลังจากปีแรกของการระบาดใหญ่และก็อีกการศึกษาก็ชี้นะคะว่าโรคอ้วนในเด็กเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงที่มีการระบาดใหญ่ตามรายงานของ CDC ก็ระบุนะคะว่าสหรัฐได้เผชิญกับปัญหาโรคอ้วนในผู้ใหญ่ ชาวอเมริกันมากกว่า 40% แล้วก็โรคอ้วนในเด็กเกือบ 20% ของประชากรสหรัฐเป็นทุนเดิมอยู่แล้วค่ะดร.เอมี่ รอตเบิร์กผู้เชี่ยวชาญด้านต่อมไร้ท่อจากมหาวิทยาลัยมิชิแกนและเป็นผู้ดูแลโปรแกรมลดน้ำหนักก็ชี้นะคะว่าทำไมเราถึงคิดว่าทหารแตกต่างจากบุคคลอื่นๆที่ไม่ได้อยู่ในกองทัพ เธอกล่าวว่าโรคอ้วนเป็นโรคเรื้อรังนะคะ ไม่ใช่แค่กำลังใจเท่านั้นแต่กุญแจสำคัญคือต้องได้รับการดูแลอย่างรอบด้าน โดยยาลดความอ้วนที่มีประสิทธิภาพกลุ่มใหม่ซึ่งรวมถึงเซมากลูไทด์อาจจะเป็น ตัวช่วยที่มีประสิทธิภาพสำหรับแผนสุขภาพของกระทรวงกลาโหม แม้ว่าแผนสุขภาพข้างต้นจะครอบคลุมตัวยาดังกล่าวอย่างไรก็ตามก็พบว่ามีการใช้งานที่ค่อนข้างต่ำโดยยาดังกล่าวจากบริษัทยาแห่งหนึ่งนะคะก็ได้รับการอนุมัติตั้งแต่เดือนมิถุนายนปี 2021 แต่มีนายทหารที่ได้รับการจ่ายยาดังกล่าวเพียงแค่174รายเท่านั้นค่ะ คุณผู้ฟังคะวันนี้เวลาในรายการ Side Story หมดลงแล้วนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังค่ะกลับมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆกันใหม่ได้เป็นประจำทุกวันจันทร์และวันอังคารนะคะที่สถานีวิทยุออนไลน์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะรับฟังผ่านทาง YouTube แล้วก็ Facebook RMUTP Live นะคะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามพูดคุยทักทายเสนอแนะรายการกันได้นะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะและพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
RMUTP Live ยินดีนำเสนอสาระน่ารู้และทันต่อเหตุการณ์ กับรายการ Side Story ทุกวันจันทร์และวันอังคารครับ ดำเนินรายการโดยท่านอาจารย์วิมลพันธ์อาภาเวศ รับฟังพร้อมกันได้นะครับที่เว็บไซต์ onlive.rmutp.ac.th ครับ
You know who made it.
RMUTP Live ยินดีนำเสนอสาระน่ารู้และทันต่อเหตุการณ์ กับรายการ Side Story ทุกวันจันทร์และวันอังคารครับ ดำเนินรายการโดยท่านอาจารย์วิมลพันธ์อาภาเวศ รับฟังพร้อมกันได้นะครับที่เว็บไซต์ onlive.rmutp.ac.th ครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังต้อนรับเข้าสู่รายการ Side Story กับดิฉันวิมลพันธ์อภเวชเช่นเคยนะคะทุกวันจันทร์และวันอังคารค่ะทางสถานีวิทยุออนไลน์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร RMUTP Live ค่ะรับฟังผ่านทาง YouTube และ Facebook RMUTP Live นะคะสามารถเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามพูดคุยทักทายเสนอแนะรายการกันได้ค่ะคุณฟังกำลังติดตามรับฟังรายการ Side Story ค่ะในช่วงแรกเป็น Daily Story นะคะช่วงนี้ชวนมาฟังเรื่องของประโยชน์ของควินัวแล้วก็ผลข้างเคียงในการรับประทานควินัวมากเกินไปกันนะคะส่วนช่วงที่2เป็น New Story ค่ะมาติดตามข่าวจากกองทัพบกของสหรัฐที่บอกว่าการล็อกดาวน์โควิดทำทหารอเมริกันอ้วนขึ้นกันค่ะรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นติดตามรับฟังนะคะ คุณฟังคะในช่วงแรกเป็น Daily Story นะคะช่วงนี้ มีประโยชน์ของควินัวแล้วก็ผลข้างเคียงในการรับประทานควินัวมากเกินไปมาฝากกันนะคะคุณฟังท่านไหนที่เป็นสายกินคลีนหรือรักสุขภาพต้องรู้จักกับธัญพืชที่ชื่อว่าควินัวกันอย่างแน่นอนใช่ไหมคะแต่ถ้าใครยังงงๆนะคะว่าควินัวนั้นคืออะไรหน้าตาเป็นอย่างไรแล้วก็มีประโยชน์อย่างไรช่วงนี้จะพามารู้จักกับ superfood สุดฮอตที่ว่านี้กันเลยนะคะ คุณฟังคะควินัวนั้นคือธัญพืชเทียมที่หน้าตาคล้ายพืชตระกูลถั่วมีถิ่นกำเนิดจากพื้นที่ของชาวอินคาชนเผ่าพื้นเมืองโบราณแถบอเมริกาใต้นะคะที่เรียกว่า เป็นธัญพืชเทียมเพราะจริงๆแล้วควินัวไม่ใช่ธัญพืชแต่เป็นพืชตระกูลเดียวกับหัวบีทผักโขม tumbleweed แล้วก็ Swiss chard นะคะแต่ถึงแม้ว่า จะเป็นธัญพืชเทียมแต่ก็มีประโยชน์มากมายจนได้ชื่อว่าเป็น superfood ไปด้วยนะคะสำหรับวิธีทานควินัวนั้นให้นำมาแช่น้ำ10 นาทีจากนั้นก็นำไปต้มอีกครั้งนะคะ ให้ควินัวสุกลักษณะก็จะเหมือนข้าวสั้นๆ ขาวๆเหลืองๆเมื่อสุกแล้วก็จะนิ่มๆกรุบๆนะคะมีความหนึบเล็กน้อยระหว่างต้มสามารถเติมน้ำมันมะกอกหรือเกลือเล็กน้อยเพื่อเพิ่มรสชาติได้ค่ะควินัวสุกนั้นสามารถทานแทนข้าวได้นะคะหรือใครจะนำไปทำเป็นโจ๊กข้าวผัดซูชิใส่ในสลัดทอดมันหรือแม้กระทั่งใส่ในของหวานอย่างมัมฟินคัพเค้กก็ได้เช่นกันค่ะ ได้รู้จักกับควินัวกันไปแล้วมาดูประโยชน์ของควินัวกันบ้างนะคะว่าประโยชน์ข้อแรกเลยนะคะค